ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คือกำลังใจของ FC แฟนคลับทุกคนนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านครูหมอนอิงเนี่ยก็ได้เผยรูปนะครับ คุณพ่อท่านหนึ่งประสบอุบัติเหตุครับ แล้วก็ทำให้ป่วยติดเตียงเนี่ยดูอุ๋งอิ๋งทุกวันครับ จนวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาเล่นใกล้ที่สุด 12 กิโลเลยครับ จึงทำให้ลูกหลานเนี่ยโอ้โหพามาหาน้องครับ แล้วก็อุ๋งอิ๋งอีหลาน้อยนะครับก็อวยพรให้พ่อแข็งแรง แล้วก็เป็นกำลังใจให้พ่อดีขึ้นไวๆนั่นเองครับทุกคน เรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเป็นกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตจริงๆนะครับทุกคนไม่ว่าใครที่กำลังป่วย หรือว่าใครที่กำลังท้อแท้ในชีวิตนะครับ ดูอุ๋งอิ๋งแล้วมีกำลังใจขึ้นทุกคนจริงๆครับทุกคนที่ผ่านมาก็คือน้องเนี่ยช่วยคนมาเยอะมากๆนะช่วยเยียวยาจิตใจในหลายๆ เรื่องในหลายๆ ราวนะครับ ซึ่งตั้งแต่อุ้มอิ้มข่าวกระแสทำข่าวน้องมาปีกว่านะครับทุกคนเราได้เห็นทุกเรื่องราวของแฟนคลับจริงๆ อันนี้ต้องพูดแบบนี้เลยนะครับว่าบางคนเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะอุ้มอิ่มคือช่วงโควิดเนี่ยคือแม่ป่วยนะครับ กลับมาจากห้องเนี่ยก็คือต้องปิดไฟนอนเลย อาบน้ำปิดไฟนอนไม่พูดคุยกับใครนะครับ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยท้อแท้ในชีวิตมากๆ แล้วก็ไม่มีเพื่อนไม่คบเพื่อนร่วมงานนะครับ คิดว่าตัวเองยังไงก็ดิ่งมากนะครับอยู่ดีๆก็มีคลิปเด็กน้อยคนหนึ่งครับขึ้นมาบนหน้าจอโทรศัพท์ คือเด้งขึ้นมานะครับทุกคนนั่นก็คือคลิปของเด็กผู้หญิงที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับทุกคน แล้วก็เปิดดูครับ จนทำให้คุณแม่เนี่ยหายเป็นโรคซึมเศร้า ดูอุ๋งอิ๋งทุกวันนะครับ อุ๋งอิ๋งก็ทำให้มีรอยยิ้มขึ้นมาครับว่าทำไมขนาดเขาเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งอ่ะเขายังมาเพื่อที่จะมาหาเลี้ยงดูครอบครัวครับ ไม่ได้หวังว่าตัวเองจะโด่งดังมากมายขนาดนี้นะครับ หวังแค่ว่าจะมีเงินคอยจุนเจือครอบครัวในแต่ละวันแค่นั้น มีเงินที่จะส่งน้องเรียนหนังสือแค่นั้น แม้ตัวเองจะไม่ได้เรียนก็ตามนะครับ นี่คือสิ่งที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องต้องการคือแค่นั้นจริงๆนะครับทุกคน และวันนี้เราได้เห็นว่าน้องเป็นพลังบวก แล้วก็ให้กำลังใจ FC แฟนคลับได้ดีมากๆ ต้องบอกว่าแฟนคลับทั่วประเทศเนี่ยรักน้องนะครับ เพราะว่าน้องเป็นพลังบวกนะครับหลายเหตุการณ์มากๆครับทุกคนอย่างเช่นผู้อำนวยการท่านหนึ่งเนาะที่มาเปิดเผยเนี่ยที่บ้านน้องเลยนะครับ เป็นผู้อำนวยการระดับครูเลยนะครับ ซึ่งมีปัญหาเรื่องหนี้สินอะไรต่างๆทำให้อยากจะจบชีวิตตัวเองนะครับ ทุกคนก็คือแบบขับรถไปนะครับ แล้วก็หวังจะจบชีวิตตัวเองครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ท่านนี้ครับทุกคนก็เห็นคลิปอุ๋งอิ๋งนี่แหละ เด้งขึ้นมานะทุกคนเด้งขึ้นมาเอ๊ะก็กดเข้าไปดูซิในระหว่างที่กำลังคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับก็ได้เจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มาสมัครหลังเวทีกับคุณแม่นะครับทุกคนทำให้คุณครูท่านนั้นเนี่ยหยุดคิดนะครับหยุดชะงักว่าโอ้โหขนาดน้องเป็นเด็กนะครับน้องยังสู้ชีวิตเลยน้องต้นทุนแบบไม่มีเท่าอาจารย์คนนั้นด้วยซ้ำนะครับทุกคนอาจารย์ก็เลยแบบว่ามาถ่ายทอดเรื่องราวแล้วก็มาบอกเล่าให้กับทางด้านแฟนคลับฟังนะครับรวมถึงตัวอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองนะครับเคยคิดที่ไม่อยากจะทำงานตรงนี้แล้วหมายถึงว่าไม่อยากจะ ทำในเรื่องของ ยูทูบเบอร์หรือแม้กระทั่งบนโลกโซเชียลเรารู้สึกว่าเราดิ่งมากๆในตอนนั้นแต่ก็ได้ไปฟังเสียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนี่แหละครับที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะร้องหอบฝันมาหลังฮ้านจนทำให้อุ้มอิ้มแบบสนใจในตัวเด็กผู้หญิงคนนี้มากๆนะว่าทำไมเสียงเพราะจังแล้ว story ทำไมน่าสนใจจังจึงขออนุญาตบอสโจเข้าไปสัมภาษณ์น้องนะครับทุกคนจนทำให้อุ้มอิ้มกับอุ๋งอิ๋งรู้จักกันมาจนถึงทุกวันนี้จริงๆนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าตั้งแต่พบเจอน้องเราก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตจริงๆเหมือนคุณพ่อท่านนี้แหละที่ได้ มาเจอน้องเนี่ยครับทุกคนเพราะว่าอยากเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆอ่ะคุณพ่อดูน่าจะดูผ่านมือถือทุกวันนั่นแหละครับทุกคนแล้วก็ พอมาเห็นอุ๋งอิ๋งอ่ะดูอุ๋งอิ๋งคือนอบน้อมมากดูลูกสาวอ่ะ นอบน้อมมากนะครับเวลาเจอผู้ใหญ่น้องจะเป็นแบบนี้ตลอดนะครับคือเป็นอัตโนมัติ ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เนี่ยครูหมอนอิงก็เผยนะครับว่าพ่อประสบอุบัติเหตุทำให้เป็นผู้ป่วยติดเตียงวันนี้นะครับลูกสาวเนี่ยมาเล่นใกล้ๆนะครับทุกคนก็เลย ทำให้นะครับ พ่อเนี่ยมาเจออุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเนี่ยคือมาเจออุ๋งอิ๋งปุ๊บเนี่ยเชื่อเลยว่าคุณพ่อสุขภาพร่างกายดีแข็งแรงไปอีกยาวนานแน่นอนนะครับซึ่งอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็เจอมาแล้วอย่างเช่นคุณพ่อที่บ้านอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะซึ่งทุกคนก็น่าจะเคยได้ดูเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ดูคลิปแล้วที่คุณพ่อคนหนึ่งป่วยเป็นมะเร็งนะครับแล้วก็คุณพ่อเนี่ยดูคลิป น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละนะครับทุกคนแล้วก็ จนทำให้หายป่วยเป็นโรคมะเร็งนะเพราะว่ามีกำลังใจที่ดีขึ้น นะครับเห็นไหมครับว่าน้องเนี่ยเป็นยาจริงๆนะครับเป็นยาที่ทำให้ แฟนคลับ FC เนี่ยนะครับมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับทุกคนเนาะแล้วน้องก็มาเป็นนางฟ้าจริงๆสำหรับทุกๆคนที่อยู่บนโลกใบนี้จริงๆนะครับที่ทำให้พ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับมีความสุขทุกๆวันแล้วก็คนรอบข้างเนี่ยมีรายได้เกิดขึ้นนะครับทุกคนเพราะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับ สุดยอดมากๆนะครับทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์เนาะให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยก็แล้วกันนะครับทุกคนก็ขอให้คุณพ่อนะครับหายไวๆนะครับเนาะนะครับก็คือคุณพ่อประสบอุบัติเหตุแล้วก็ป่วยติดเตียงเดี๋ยว ก็หายแล้วทุกคนจริงๆเดี๋ยวก็หายแล้วนะครับ เพราะอุ๋งอิ๋ง เพราะเจออุ๋งอิ๋งนี่แหละลูกสาวให้พรแล้วคุณพ่อหายวันหายคืนแน่นอนนะครับทุกคนเนาะน่ารักมากน่ารักมากคุณพ่อเนี่ยป่วยติดเตียงนะครับ สุดยอดมากๆนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับทุกคนก็ฝากทุกคนนะครับนะเป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งได้เนาะโดยการตอนนี้ ทุกคนต้องไปสนับสนุนเพจจริงแล้วตอนนี้เพจจริงเนี่ย 100,000 แตก นะครับตอนนี้ เพจจริง 100,000 แตกแล้วแล้วก็เพจปลอมก็คือแบบ นะครับทุกคนเพจปลอมก็คือแบบ นะ เกลื่อนมาก นะครับ นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มด้วยนะครับกำลังดู คลิปวิดีโอนะครับของคุณกระติบ <laughs> พี่กระติบนะครับก็ได้มีการ react อุ้มอิ้มคืนด้วยน่ารักมากๆเลยนะครับ นะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับเนาะแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มอิ้มด้วยใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งนะครับก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ครับ